ยังเก็บความฝันนั้นไว้ ฝันเอ่ยไม่เคยตายยัง
สวัสดีครับเพื่อนๆลุงพานทองใจดีครับ ก็ทำ YouTube มาในระยะหนึ่งแล้วนะครับ ปีกว่าๆ ตอนนี้ก็ประสบผลสำเร็จไปอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ เมื่อครั้งที่แล้วเราก็ทำ ทำ YouTube นะครับ ซึ่งมีกฎก็คือ อมีคนติดตาม หนึ่งพัน คน แล้วก็มีมีชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงคนดูไม่ต่ำกว่า สี่พัน ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็ทำได้แล้ว ตอนที่เราผ่านกฎนะครับ YouTube ก็มีอีเมลมาให้เราได้ยืนยันตัวตนแล้วก็กรอก ขั้นตอน สามสี่ ขั้นตอนนะครับ ซึ่งอ่านดูแล้วก็นี่ครับ การที่เราจะได้ Google AdSense ก็ ก็ต่อเมื่อเรามีรายได้ ไม่ต่ำกว่า สิบ เหรียญนะครับ สิบ เหรียญขึ้นไป นะครับ พอ สิบ เหรียญก็ก็จะมีอีเมลมาแจ้งเราว่าเรา ถึง สิบ เหรียญแล้วนะครับ ก็ให้รอ Google AdSense นะครับ ในใน ขั้นตอนจริงๆเขาเขียนบอกว่าไม่ต่ำกว่า สาม เดือนนะครับ จากวันที่เรายืนยันอีเมลไปนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับก็ได้รับ Google AdSense แล้วมาส่งที่บ้านนะครับ แต่ก็ยังไม่มีเวลาที่จะทำคลิปสักทีนะครับ วันนี้ก็เลยถือเข้ามาทำคลิปที่นี่นะครับ เรามาดูกันนะครับว่า Google AdSense ข้างในมีอะไรเนาะ
คุณลุงใช้เวลา ในการทำคลิปนี้นานแค่ไหนคะ เป็นปีไหมคะ กว่าจะผ่านกฎ
จริงๆแล้วทำ YouTube นะครับ ก็คือ ตั้งใจทำจริงๆเนี่ย ประมาณปีหนึ่งนะครับ ปีกว่าๆนิดหน่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ที่เราทำให้มันถูกกฎก็คือทำคลิปเรื่อยๆ ลงทุกวันนะครับ คลิปมีสาระบ้าง ไม่มีสาระบ้าง แล้วก็ทำนะครับ นะครับทำมาเรื่อยๆ ถามว่าท้อไหม ก็ท้อเหมือนกันครับ เบื่อ บางครั้งก็เบื่อกว่าจะได้แต่ละชั่วโมงเนาะการดูกว่าจะได้เพื่อนสมาชิกติดตามนะครับ ก็ยากอยู่เหมือนกัน
สิ่งสำคัญเลยเนี่ยก็คือว่าเคล็ดลับที่คุณลุงอยากบอก สมมุติว่ามีคนคิดอยากทำให้ประสบความสำเร็จขั้นแรกเหมือนคุณลุงเนี่ย สิ่งสิ่งสำคัญที่จะต้องมีคืออะไรบ้างคะคุณลุง
ก็ต้องมีความขยันความตั้งใจจริงๆนะครับ
ค่ะ
ที่จะทำคลิปทุกวันนะครับ
ครับ
ถึงไม่ทุกวันก็ก็ได้นะครับ ขอให้แค่ว่าคลิปเราน่าสนใจเนาะ มีคอนเทนต์ที่เอ่อ ปังเลยนะลงไปแล้วก็มีคนสนใจนะก็คือมีคนดูมากๆ มีคนติดตามมากๆ อาจจะใช้เวลาไม่เท่าลุงพานทองนะครับ อาจจะใช้เวลาแค่ สี่ห้า เดือนก็ได้สำหรับคนที่เก่งๆ
ค่ะ
แล้วก็อย่างผมเองเนี่ยก็ลงทุกวันนะครับ ลงทุกวันครับ
ช่องคุณลุงเป็นช่องเกี่ยวกับอะไรคะ
ช่องผมเองก็ตั้งใจจริงๆตอนแรกนะก็คือทำ อยากจะเก็บประวัติของตัวเองการไปเที่ยวครอบครัวนะครับ แต่พอมาทำตั้งใจทำจริงๆแล้วก็คือเป็นแบบนานาสาระครับ นานาสาระมีทุกอย่างมีท่องเที่ยว มีร้องเรียน มีปั่นจักรยานนะครับ มีเยอะแยะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วถ้าวันนี้มี เอ่อคนสนใจอยากจะทำคุณลุงอยากแนะนำอะไรเขาไหมคะ
ที่พูดไปแล้วนะครับคือความตั้งใจจริงในการทำ
ต้องขยันเนาะมีวินัย
ต้องขยันครับขยันมีวินัย
ค่ะ
ต้องศึกษาศึกษาการใช้กล้องของตัวเองนะครับไม่ว่าจะถูกจะแพงก็ทำได้หมดนะครับไม่จำเป็นต้องมีอุปกรณ์มากมายอะไรนะครับอยู่ที่ว่าคอนเทนต์ของเรามันน่าสนใจไหมนะครับอันนี้ก็สำคัญอยู่ที่พอเรารู้ใช้กล้องให้เป็นแล้วก็ดูมุมมองเพราะว่าบางครั้งเราต้องไปถ่ายทำเนาะก็ดูมุมมองในการถ่ายทำบางครั้งไม่ใช่แค่ถ่ายแต่หน้าเราอย่างเดียวนะครับถ่ายให้มันเป็นเรื่องราวเราก็ต้องดูมุมกล้อง
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
หามุมกล้องใหม่ๆหามุมกล้องแปลกๆมุมกล้องทุกวันนี้เราก็ดูคลิปอื่นก็ได้นะครับมีการเรียนการสอนใน YouTube นะครับหลังจากมุมกล้องเสร็จเราก็มาศึกษาการตัดต่อการตัดต่อเดี๋ยวนี้ก็มีเยอะแยะมากมายตัดต่อในโทรศัพท์เองอ่าไม่ต้องเสียเงินก่อนนะครับอย่างเช่น
ค่ะ
KineMaster หรือ วี แอล แอล โอ หรือหลายๆหลายๆค่ายที่คนใช้กันนะครับอันนี้ก็มาฝึกการตัดต่อนะครับฝึกลูกเล่นฝึกอะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ เอ่อทราบว่าคุณลุงนี้เปิดสอนสำหรับเอ่อคนที่เป็น YouTube มือใหม่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะคุณลุงสอนอะไรบ้างคะ
ที่ผมสอนก็คือสมัครให้นะครับสมัครให้แล้วก็มาเปิดช่องให้นะครับ
เปิดช่องให้ ช่วยคิดชื่อช่อง
ช่วยคิดชื่อช่องคิดคอนเทนต์นะครับคลิปแรกๆเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มา
สอนมุมกล้อง
สอนมุมกล้องสอนการใช้กล้องใช้โทรศัพท์ของเขาที่มีอยู่นะครับ
ครับ
ให้ใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ
ครับ
ไม่จำเป็นต้องซื้อโทรศัพท์หรือกล้องใหม่ก็พยายามสอนสอนให้ใช้กล้องสอนมุมมองที่พูดมาเมื่อสักครู่นะครับสอนมุมมองแล้วก็สอนการตัดต่อนะครับทั้งหมดเลยนะครับสอนแบบละเอียดเลยนะครับ
ละเอียดเลยใช่ไหมคะ
ในคลิป นะครับ
อันนี้เป็นสอนแบบตัวต่อตัวเลยใช่ไหมคะคุณลุง
สอนแบบตัวต่อตัวครับจับมือสอนเลยนะครับ
<laughs> ค่ะอ่าแล้วคราวนี้มาดูไอเดียเซนกัน
ครับ
ที่คุณลุงรอคอย แต่ว่าข้างในเนี่ยก็จะเป็นความลับเนาะ
อืมเขาบอกว่าเนี่ยเป็นข้อมูลสำคัญนะครับแต่เราก็มาตัดเนาะตัดดูว่ามันมีอะไรข้างใน
ค่ะ มาตัดโชว์
ยังเก็บความฝันนั้นไว้ ฝันเอ่ยไม่เคยตายยังคงเต็มความหมาย แม้นานเท่าใด วันนั้นต้องไม่ตายไขว่คว้าวันและคืน จะฟื้นคืนสู่ความฝัน ที่เราเคยฝัน
โอ้เลขสวยครับพิมพ์เลขสวยมาก
ค่ะ
ครับ
ก็มีเลขแล้วมีอะไรอีกไหมคะ
ก็มีพิมพ์อย่างเดียวก็เขาบอกวิธีใช้นะครับหมายเลขประจำตัวส่วนบุคคลพิน Google AdSense ของคุณนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Google AdSense โปรดทำตามขั้นตอนนี้เพื่อให้สามารถชำระเงินไปยังบัญชีของคุณได้ขั้นตอนที่หนึ่งลงชื่อเข้าใช้บัญชี AdSense ของคุณที่ กูเกิล ดอท คอม AdSense นะครับ ด้วยที่อยู่อีเมลที่เรา ลงไว้นะครับ
ค่ะ
ขั้นตอนที่สองก็คือคลิกไอคอนรูปเฟืองนะครับ แล้วเลือก เลือกการตั้งค่านะครับ ขั้นตอนที่สามก็คือ ในแถบนำทางด้านซ้ายคลิกข้อมูลบัญชี แล้วคลิกยืนยันที่อยู่นะครับ ขั้นตอนที่สี่ก็คือป้อนรหัสพินของเรานะครับ ที่แสดงด้านขวามือของของเนี่ยของนี้นะครับ นี่ครับขั้นตอน ขั้นตอนก็จะมีประมาณนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วน Google AdSense ก็อยู่ด้านนี้เลย
ครับ
เป็นเป็นความลับอยู่นะครับครับ
เป็นความลับ ค่ะ
ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลุงพานทองเย็นนี้ก็จะไปไปใส่นะครับว่า จะผ่านหรือเปล่านะครับ ก็คงไม่ยากนะครับ เห็นบอกว่า ถ้าได้ได้ได้พินแล้วเนาะก็ลงไม่ยากครับ
ครับ โอเค ก็ ขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จ
ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับ ที่ช่วยดูคลิปของลุงพานทองไม่ข้ามโฆษณา จนลุงพานทองมี รายได้สะสม เกินสิบเหรียญนะครับ ถึงได้ได้ Google AdSense นี้มานะครับ ก็เป็น นอกจากจะขึ้นอยู่กับลุงพานทองมีความตั้งใจแล้วก็ ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ที่ช่วยให้ลุงพานทองมีวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆครับ
ยังเก็บความฝัน
ค่ะ
นั้นไว้ ฝันเอ่ยไม่เคยตายยังคงเต็มความหมาย แม้นานเท่าใด ฝันนั้นต้องไม่ตายไขว่คว้าวันและคืน